โอ้เผื่อแป๊บเดียวฮาร์ดดิสก์จะเต็มแล้วเนี่ยจะไม่มีที่ ลง ข้อมูลแล้วตาม
อันไหนอันไหนไม่จำเป็นเคลียร์ออกมาเคลียร์ออกมา
มันต้องลบเกมทิ้งดิ เผลอๆจะต้องลบไอ้ Star Wars Battlefront สองอ่ะไม่ค่อยได้เล่นไง แต่ว่าเล่นไปไปได้พอสมควรแล้วแหละ ไฟล์ประมาณเท่าไหร่วะเจ็ดสิบ
โดนมีลบเลย
แปดสิบกิก โอ้หลายสิบกิกอยู่นะเจ็ด
ลบเลย
หกเจ็ดสิบกิกอะ ไฟล์โคตรใหญ่
ตก น่าตกน้ำเลยกู
แล้วก็
ครับ ว่าไงว่าไงว่าไง
อ่า
เรียกเฉยพี่เรียกเฉย
กลับกลับเข้าสู่วงการ
ทั้งวันเลยนะรอวันนี้
นึกว่าอำลาวงการแล้วใช่ไหม
ที่สี่นะ
ทั้งวันเลยนะเราเนี่ย ไม่พักไม่ผ่อนกันเลยใช่ไหม
เออมันจะไปไหนเนาะ
เดี๋ยวบอกนะโดดร่มทั้งวันเลยวันนี้
พี่อยากไปพักไปผ่อนเลยไงผมไป
<laughs>
ผมไปพักแล้วไปตลาดมาแล้ว
เอาเหรอเออผมเนี่ยยังไม่พักไม่ผ่อนเลย
พี่โชคไปปะ
ก็ก็ไม่ได้เล่นมานานนี่
ผมเห็น
อ๋อต้องต้อง
มันอ๋อ
ต้องแบบว่าต้องฝึกนิ้วนิดนึงอะนะ
วันนี้ทั้งวันอะวันนี้
<laughs>
อย่าว่าเถอะ
จริง นี่
ช่วงเจทักมานั่นแหละพี่ได้เวลาพักพอดีก็เลย เล่นมาประมาณสี่ชั่วโมง
เออผมก็เลือกพี่โชคเลย
ไป
เออแต่เช้าเลยเหรอ
ยังฮา ยังฮาไปกับพี่เจวันนี้
นะ
เดี๋ยวจะจะกินไก่แล้วอ่ะขับรถระเบิดตายอ่ะ
แมป เออ รถควบรถควบระเบิด
โอ้ แล้วก็ตายเฉย
อย่างฮาน่ะยิงโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าแบกเอ็มเอ็ม
โอ้
เอ ดับเบิล คนละก็บอกมั้ง
ขาเก้าแปดนะ
I got supplies.
ขาเก้าแปด โหอย่างโหดเลยใช่ไหม
ยังโหดพี่
อย่างโหดเลยแต่ กับรถขึ้นเนินตายเลยเบิดตุ้มเลยเบิดตกตกมาระเบิดตุ้มเลย
เออ
ไอ้ที่เขาว่าพระเอกไอ้ที่เขาว่าพระเอกตายตอนจบอะนะ
หมดเลยชีวิต
ยังไม่จบพี่
ใช่
โอ้
ยังไม่จบ
พี่ไป
ยยังไม่จบ
ยังไม่ได้จบ ยังไม่ได้จบเลยวันนี้
อืม เอส แอล อาร์ นะครับ เอส แอล อาร์
อยู่ไกลมากเลย
I got supplies.
โอ้ตั้มเมื่อวานกี่ไก่นะเมื่อวาน สามแล้ว
แน่
สอง
<laughs> สองแล้วอ๋อ
สองหรือสามไม่รู้
เออสองหรือสามนี่แหละ แล้วก็ลืมลืมอัดวิดีโอไปหนึ่งโอ้ยโคตรเซ็งเลยนะ
I got supplies. Supplies.
เกาะสามเด้อ
ก็สามได้แล้ว
ไปไม่มีไม่มีไปไปไปรอไปดีกว่าไป
ไปต่อไปต่อครับไปต่อ
ครับ ได้ยาหนึ่ง
เอ้าเกาะสามไม่เก็บวะไม้เขาเฉยโอ้แบบโอ้ย เอ้ย ไม่โกดังเมนหนึ่งนะเกาะสาม
ได้แล้วครับปอสาม
ที่ไหนไม่เห็นมีกระดัง
ผมทิ้งแล้วใส่คืนหน่อยก็ ช่างมันนะครับ
อะไรครับ
ใครเจอปลอกเก็บเสียง เอส อาร์ บ้างฮะ
ยังไม่เจอเลยฮะ
ยัง
ใส่แล้วมันจะดังบุ๊บุ๊อะ เอ็ม สองสี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขายเยอะแท้
ไหนอยู่ไหนบ้างเลยไม่เจอเลยว่ะ ปืนเคาะก็ไม่เจอเลย
อะไรคานะ
โ
เอา M เอา
กดังอ่ะ
เอ็ม สองสี่ไหมล่ะเดี๋ยวพี่เอา
โอเค
เอ็ม เค สิบสอง
I got supplies. I
พี่หมีอยู่ไหนนะ
อยู่นี่ครับ
ใช่เดี๋ยวผมเออผมไปทิ้งบ้านนั่นนะพี่ผมเป็นพี่แล้ว
I got supplies. I got supplies. I got supplies. I got supplies.
เออเป๋าสามในบ้านผมอะ
อ๋อพอสาม ได้ยาสอง
โอ้ย ใจก็อยากเล่น เอ็ม ซี นะ
ยาสามคูณหกครับคูณหก คูณหกนะ
เอาเอาพี่เอาเอา
ดอลลาร์
I got
เอาเอา
ดอลลา
supplies.
ร์
เอาครับเอา
ไหนพี่ไอ้ปืนอยู่ไหนพี่
นี่ครับอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนู้นนู่น
พี่อยู่ไหน
นู่นนู่น
Enemies ahead.
อยู่ตรงเนี้ยบ้านเนี้ย
อ๋อ
Enemies ahead.
แม่แม่ฝนตกแล้ว
ฝนตกเก็บผ้า
เอาคุณหกอยู่ไหน
อยู่นี่ตั้มอยู่นี่
บ้านนู้น
Enemies ahead.
อยู่กับพี่หมีนี่
อยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองพี่
นี่ครับอยู่นี่นี่
นี่กับพี่หมีข้างล่างพื้นดินเนี่ย
ไปต่อครับ ใช้
โอ้เมื่อยมือเว้ย
ใช้รถดีกว่านะ วิ่งเดี๋ยวเป็นแบบเมื่อคืนอีก ตายตอนวิ่งเนี่ยแหละ <laughs> เจ๊บอกไม่ต้องใช้รถใช่ไหม พอวิ่งขึ้นเนินปุ๊บโดนยิงเลย
อืม วันสบ้าตายวงก็หลายรอบแล้วด่านเนี้ย
<laughs> นานใครเอ่ย มีตัวยิงปะ
รอปืนรอปืนรอปืน
โอเคครับ ไปไหนดีครับ
ไอ้ดอกเปะ
Marked a location.
ป่าเป็นลมไปเจอเจอผู้ชายแล้วผู้ชายฟัดกัน
Marked a location.
อยู่แถวนี้ก่อนไหม
Watch out! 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 Watch out!
อะไร
Out!
อะไร
Watch out! Watch out! Watch out! Watch Watch out!
สอบปุ่มไหม
I got supplies. Supplies. I got supplies. I got supplies.
ไม่ได้โชคไม่อยู่ในวงการอีวงการอีสปอร์ตเงียบเหงาแล้วไง เกาะสามครับเกาะสาม
เรา เราคิดว่าเลิกเล่นไปซะแล้ว
I got supplies. Supplies.
<laughs>
เดินเข้ามาแป๊บๆแล้วก็หายไป
มันไม่ว่างสักทีพี่ก็เลยไม่ก็เลยไม่ไม่เล่นยาว
จะให้เขาแซวอะไร
เข้าไปส่องเฉยๆแล้วเห็นทีมไม่ครบก็เลยไม่เข้าเข้าอยู่
เฮ้ย
ทีมไม่ครบ <laughs>
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
ในเมืองในเมืองครับในเมืองในเมือง
นู่นนู่นนู่น airdrop นู่นอ่ะ
Marked a location.
บนเนินเหรอ
มันยิงฝั่ง airdrop อ่ะพี่
อืม
ผมชนบ้านนะ
เข้าเมืองเหรอ ไปครับ
มามาผมจะชนบ้านเขารถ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 
เอาเอาเข้าเลยครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมซุ่มมันนี่ก่อนเดี๋ยวผมตามไป
โอเคพี่
เอ้ยยังไม่ขึ้น
เดี๋ยว
ไปครับ
โอเค
บิสเบอร์เกอร์รอ
อาคารใหญ่นะ
โอเคครับ
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่แถว airdrop ครับ
อ๋อไป
มันน่าจะวิ่งเข้ามาแถวนี้แล้วแหละ นั่นนั่นนั่นมันยิงแล้ว
โอ้
ดี พี ยี่สิบแปดบนอาคารปะ อาคารใหญ่อะ อาคารเนี้ย
Enemies ahead!
ไปดิระเบิด อยู่ทำไมล่ะ
ระเบิดใคร
มันอยู่บนอาคารอยู่บนอาคาร
ระเบิดผม
ระเบิดใคร
ระเบิดผมระเบิดผม
มาดิพี่หมีมาดิ
ฮะ
ผมมาถึงแล้วเนี่ย
เห็นไหมกี่กี่เท้า
ไม่เห็นมีสักเท้าเลย นอนอยู่มั้ง
มีเสียงดีพีนะ
เออมันยิง ดี พี ยี่สิบแปดเมื่อกี้มันอยู่ในนี้แหละ
ขึ้นพร้อมกัน สาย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 
หึ
ไหนไหน
ไม่ไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยพวกเดียวกันนี่
ไอ้ยิง
ยิงทำไม
หว่า
โอ้โหน็อกสองเลยว่ะ
ว่าแล้วไงล่ะ
ขาลงไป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 
พี่ก็บอก
ว่าแล้วไงล่ะว่าแล้วไงล่ะว่าแล้วไงล่ะอย่าเล่นอย่าเล่นยิงเล่นทำไม
ไม่ใช่หรอก
น็
วิ่ง
อ่ะพี่ยกทุบหรือยังเนี่ยพี่ยก
อกเลย
วิ่งไปติด
เอ้าอย่าถอยดิ
วิ่งไปติดกันนี่แหละวิ่งไปติดกันแล้วโดนมันยิงไง
ว่าแล้วว่าแล้วอย่ายิงเล่น
เออเว้ย ผมก็
ยิงกันเล่นซะงั้น
ผมไม่รู้นะว่าเป็นมันนะแก
เออนึกว่าพี่ตั้มยิงอยู่เฉยเมื่อกี้
โอ้โหดู
ยังคิดว่าพี่ตั้มยิงอยู่นะ
เออแล้วพอมาอีกทีนึง
ศพเกิดเลย
น็อก
อะไรเนี่ย
อีกทีนึงเลือดสาดเลยเลือดสาดเฉย
เหลือสิบคนครับ
อันนี้ของดีนะ
ร้อยนัดไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ M M M K
ดีพีดิ
เอา ดี พี ดี พี
ดีพีกับ ดีพีกับนั่นไง ไงล่ะ
แหมถ้าอาคารนี้มันมีที่กำบังดีๆนะโอเคเลย
ปัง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 
ไประบายสีมืออื่น เพื่อนเอาไประบายสีเล่นมืออื่น
เราวิ่งล่อใช่ไหมเนี่ย <laughs> โชค
อ้าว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 
เล่นได้พี่เล่นได้เล่นได้
อ้าว
ครับ
มาแล้วมีรถมามีรถมามีรถมา
Enemies ahead! Enemies
น่าจะเข้านี่
Enemies ahead! Enemies ahead!
วิ่งวนไปครับ
พี่หมีลงมาพี่หมี ลงมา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 
Enemies ahead! Enemies ahead!
ไปครับ มันยังไม่เห็นเรานั่นนะ
ไหนวะ
Marked a location. Marked a location.
เออไปแถวนั้น
ให้มันรออย่าให้มันรอ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ครับ ไปเนี่ย ไปดูอย่างไรดู โอ้คือนักเลงครับ ไปดูน่ะมันยางวนอยู่เลย
โอ้วงไปหามันว่ะ
ไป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 
ใช้รถไหมครับใช้รถไหม
ไปต้องไปต้องไป
หนึ่งสองสามไปเลย
ใช้รถดีกว่าพี่ว่า
ใช่ครับ
มีคนมีคนด้วยวะ
ไม่ได้เลยไอ้นั่นนี่นั่งสงบ
เนี่ย กับตานี่กวนพ่อเบิดมือเลยเลย
ตามมาตาม
หน้าผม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 
ไม่เราต้องเข้าวงก่อนครับ
พี่เต้กำลังไป
ไปชี้ก่อนไปชี้ก่อนไปชี้ก่อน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 
บ้านนี้บ้านนี้ชนเลยชน ชนเลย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 
ไหน
บ้านนี้บ้านนี้
Enemies ahead!
อ้าวทำไมเป็นคนละที่อยู่เนี่ยเอามาไหมเนี่ย
ไปไปเดี๋ยวพี่ไปหาเจก่อน
วงจะกินเอาด้วยเนี่ย
ไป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 
มามาขึ้นขึ้นรถ
รอรอ
ตามมา
ตายวงนะครับตายวงนะครับ
หน้าเจเหรอมีตัวเหรอ
เข้ามาในวงเลยพี่เดี๋ยวผม
ไม่พี่ต้องพี่ต้องรับ
ได้ยินเสียงตีนนะมันหายไปแล้ว
ต้องรับเจก่อน ไปดิ
กระโดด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 เร็ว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 แปดเอง
ไปเลย
อีกทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่ง ขึ้นเขาเลยขึ้นเขาใหญ่เลยขึ้นเขาใหญ่เลย
มีไหมอยู่อยู่แถวนี้ไหม เออแถว
ครับเดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยว
ได้ได้อยู่ได้
เออแถว
นี้มันอยู่
อยู่ได้อยู่
นี้เล่นได้อยู่
ในบ้านเหรอ
ได้อยู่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 
เล่นขอบเขาเล่นขอบ ระวังงูระวังงูนะงู
มัน มันต้องอยู่ในบ้านแน่ๆ
งูเขียวเกี่ยวคอนะ
เกี่ยวหางไหมอ่ะ
นู่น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 
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
หลังหลังห้องน้ำหลังห้องน้ำไกลไกล
Marked enemies ahead.
ไกลๆก็น่าจะมีนะ
เอ้ยฝั่งนี้หายไปไหนวะเนี่ยไม่ ฝั่งนี้ตัวนึงเนี่ย
Enemies ahead.
ที่รับผมมาเมื่อกี้
ในรถล่ะ
รถเอาไปไหม
คนที่ขับรถล่ะ
แต่ว่าอยู่วงอยู่ใกล้เลย
มันเอียงมันเอียงระวังระวัง
มันละเมอนะวะ
วงอยู่ใกล้อยู่ครับ
<laughs> เจ็บตัวไปเยอะ
หินหน้าหินหน้า
อ๋อ ตายยังตายยัง
หินหน้าพี่เกียร์หินหน้าพี่เกียร์
ยัง
โอ้พี่ออกออกขวาได้บอกปะเนี่ย
น็อกน็อก
อะไรวะ
น็อกสอง
จากศัตรู
อยู่หลังหินนี่ตัว นึง
Enemies ahead!
แล้วหินเนี่ยหินนี่ตายยังหินเนี่ย หินที่ผมอยู่อะ
ไม่แน่ใจเจพี่ไม่เห็น ไม่เห็นปะ
น็อก
หมดแล้วหมดแล้ว
ตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวล้างห้องน้ำป่ะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
รอเลย
ตกตามมาตกตามมา
ท้าท้าท้าเปล่าท้าเปล่า ท้าเปล่าท้าเปล่าท้าเปล่า
ตอนนี้เราอยู่ไหนหรอก
ท้าเปล่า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 
นะ
ปะโถเอ้ย
<laughs> อยู่ไหนวะไม่เห็นวะ
ไม่เห็นเหมือนกัน
มันอยู่หลังห้องน้ำ
รอ
หลังห้องน้ำ
ในวงอะนะ
นอกวง นอกวงนอกวง
ไปครับรวมตัวครับเรา นั่นแหละตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่วิ่งไป
จะร้องการกลับมาของโชคชัย
อืม
จะร้องการกลับมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่
ใช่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 
โอ้โหจัดไป
โอ้
อย่าบอกนะลืมอ่าน
ต้อนรับเลยต้อนรับเลย
อย่าบอกนะลืมอ่านวิดีโอของไม่ใช่
ไม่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 
ตาจะไหล
ฉัน
สุดยอดครับสุดยอด
มันมาหมอบอยู่ก่อนหินเนาะนึกว่าหมอบหลังหินไง
อืม
ส่องไปก็เห็นแล้วด้วย
มันดูฝั่งพี่เจหรือเปล่า มันก็เลยหมอบไปอีกฝั่งนึง
ว่าไอ้สองตัวหลังหินท้ายอ่ะ มันหมอบอยู่ก่อนหินนะมันไม่ได้หมอบหลังหิน
อืม